สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราออกมาเอ่อร้านคาเฟ่ก้านทองนะคะ เป็นวันหยุด ออกมาหาอะไรทานกันจ้ะ นี่ก็จะเป็นวันหยุดสำหรับพวกเรานะคะ อันนี้ข้างในจะเป็นติ่มซำนะคะ สั่งทานได้เมนูเยอะแยะอาหารอร่อยค่ะ เมื่อกี้พวกเราก็เพิ่งจะออกมากัน ทานติ่มซำเสร็จแล้วก็มาเดินถ่ายรูปกันนะคะ วิวธรรมชาติดีมากเลย ดูเขาตกแต่งวิวได้สวยงามมาก ก็คือมันเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ แบบว่ามันหนานั่งอะนะ เนี่ย หนานั่งหนาเที่ยวหนาแบบบรรยากาศมันดีอะร่มรื่นดีจ้ะทุกคน ดูสิ ทางเดินเข้ามานะ เปิดเปิดประตูเข้ามาก็สิเป็นเอ่อคาเฟ่เป็นร้านกาแฟก่อน สั่งกาแฟขนมเบเกอรี่อิหยังมาทานข้างในก็ได้จ้ะ พอเดินตรงเข้ามาก็จะเจอสวน สวนนี่แหละค่ะทุกคนที่เขาเจ้าจัด แบบมันเหมือนเป็นภาพบรรยากาศที่แบบว่า เหมือนอยู่ในเมืองอิหยังสักอย่างเนี่ยไหน้ำเป็นไหน้ำแบบตกแต่งได้สวยงามแบบน่าย่างน่าเที่ยวร่มรื่นบ่ร้อนนะ เย็นดีจ้ะ
เจ๊แก้มเจ๊พลอย
เราก็ไปสั่งติ่มซำกินอยู่ข้างในจ้ะ แล้วเดินตรงเข้าไปจ้ะ อันนั้นจะเป็นของกินติ่มซำ
เขามาสี่อะ
กินเสร็จแล้วก็ออกมาถ่ายรูปได้ตามสบาย สวยงามจริงๆ <laughs> เนี่ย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 เบิ่งติล่ะ <laughs> เดี๋ยวเด้อ โอ้ คุณนะบรรยากาศดีอีหลี เดี๋ยวสิพาขึ้นไปข้างเทิง มาเด้อจ้าทุกคนแนะนำให้มาอยู่อยุธยาเองจ้า ผู้ใดอยู่อยุธยากะ มาได้เดินทางสะดวกสบายใกล้ๆเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างเทิง สั่งกาแฟมานั่งกินข้างบนก็ได้จ้ะ เนี่ยข้างหลังเราจะเป็นร้านกาแฟเราจอดรถข้างนอกเด้อจ้ะเพิ่นจะมีบริการ พี่ๆเพิ่นสิบริการหม้องจอดรถให้เราดีแรงจ้ะนี่ย่างทะลุเข้ามาเป็นร้านกาแฟ อันนี้ก็ย่างเข้ามาข้างในก็จะเป็นสวน สั่งกาแฟมานั่งทานข้างบนได้เด้อจ้ะ แนะนำทุกคน บรรยากาศดีอีหลีแหม เนี่ยก็เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกคือกันจ้ะ เบิ่งเบิ่งติล่ะเพิ่นเฮ็ด โอ้ยไอเดียดีอีหลี เนี่ย ต้นไม้ เขาทำเป็นแบบว่าหม้องนั่ง มีเก้าอี้ให้นั่ง ทานอาหาร ทานกาแฟอิหยังก็ได้ล่ะ เอาขึ้นมานั่งได้จ้ะ เขาบ่ว่าเบิ่งติล่ะ แนมเข้าไปข้างล่าง สวยงามอีหลี เนี่ย เห็นไหม ทานเสร็จแล้วเราก็มานั่งเล่น เดินชม คนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆจ้าวันหยุด ถือว่ากำลังดีบ่แน่นบ่แออัด เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในตัวเมืองอยุธยา แบบ อาจจะเป็นคาเฟ่เล็กๆ แต่ดูแบบว่า ร่มรื่นดีนะ เป็นธรรมชาติดีนะไผมักแบบนี้ แนะนำเด้อจ้า ร้านคาเฟ่ก้านทองจ้าทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊าย